วันนี้มีผู้ร่วมชะตากรรมด้วยนะครับ พาผมมาทรมาน เป็นคนชวนมา
No
พามา
ไม่ใช่ เป็นคนถูกบังคับขู่เข็ญให้มาด้วย
ยัง มีการปฏิเสธด้วย ตอนนี้รับรู้ได้ถึงความร้อนและความเหนื่อย แดดแรงมากเลย ห้ามเดินขึ้นหลังเวลา สิบสามนาฬิกา ก็อาจจะเพราะว่าถ้าไปถึงก็จะมืด ซึ่งมันจะเป็นอันตรายนะครับในการเดินทาง
อันตรายยังไงคะ
ก็มืดไง สัตว์ป่า ช้างป่า อะไรต่างๆ นะ แค่เริ่มต้นก็สนุกแล้ว ดีๆดีๆ คว่ำนะ อันนี้น้ำมันเหรอครับพี่ กิโลครับนี่ ห้าสิบกิโล
ถังละห้าสิบ
โอ้โห ข้างล่างมันร้อนแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าขึ้นมาข้างบนนี่ร้อนกว่าข้างล่างอีกนะ แดดแบบเอาเรื่องเลย ปางกกข้าแล้วครับ ต้นไม้ร่มรื่นดีนะครับ ตลอดเส้นทาง ถึงแล้ว สามแห่งแล้วครับ ยังเหลืออีกคนเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวนั่งพักเหนื่อยก่อน แตงโมบนภูกระดึงหวานจริงไหมครับยาย
ลองชิมสิคะ
เท่าไหร่ครับ
สามสิบบาทค่ะ
ใครๆก็บอกว่าแตงโมภูกระดึงหวานมาก เดี๋ยวจะลองชิมดู เชิญครับ เชิญครับ แตงโมหวานหวาน
ขอบคุณค่ะ
พร้อมเกลือแร่
ขอบคุณค่ะ
แตงโมภูกระดึงหวานจริงครับ อืม
อืม
ไม่สงสัยเลยครับว่าอะไรอะไร มันถึงราคาอย่างนี้ เพราะว่า เห็นลูกหาบแบกขึ้นมาแล้วก็โอ้ หนักจริงๆ
บางคนเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะ เป็นแบบรุ่นคุณป้า คุณน้าคุณป้า
อืม ก็สมเหตุสมผลนะครับ
โห ยอมใจมากเลย
ตรงนี้คือจุดชมวิว อ่า ตรงสามแห่งนะครับ ไม่รู้ตรงนู้นคืออะไร ประเทศลาวหรือประเทศไทย แต่ว่า เทือกเขาสวยมากเลยนะครับ มีทุกอย่างจริงๆบนนี้ ไป ลุยกันต่อดีกว่า นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเก่งแต่ตอนนี้แหละ ผู้หญิงหรือผู้ชายแหละครับ เป็นลูกหาบเก่งมากเลย เอาก็บอกว่าจะทำกระเช้า
ทำก็ได้ไม่ทำก็ดีค่ะ ถ้าทำลูกหาบก็คือ
ก็
ตกสงสัยต้องตกงาน
อ่ะจุดนี้ก็จะไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย
นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยแต่ลูกหาบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จากซัมแฮกมาซัมบอนก็ถือว่าเป็นการพักขาพักน่องเดินมาเรื่อยๆ เพราะมันจะมีหลายจุดที่เราจะต้องเดินต่อไป ต้นไม้ใหญ่มาก สี่คนห้าคนโอบได้นะครับ
เขาบอกว่าภูกระดึง เป็นการเดินขึ้นเขา สำหรับอนุบาลเด็กฝึกหัดใครที่ฝึกขึ้นเขาให้มาขึ้นภูกระดึง
ก็เดินขึ้นเรื่อยๆเนาะ
เพราะว่าที่อื่นไม่มีว่าเดินป่าแล้วจะมีของกินตลอดทางแบบภูกระดึงไม่มี ต้องพกไปเองแต่ที่นี่คือมีตลอดทาง
อืม ก่อนจะถึงซัมกอซางนี่มันชันมากเลยนะครับ ถนนแอบลื่น เหนื่อยพอประมาณถึงเหนื่อยมากๆเลย <laughs> ถึงแล้ว
แตงโมภูกระดึงต้องกินให้ครบลูกมาแล้วอ่ะ
ให้ครบทุกซัมเลยใช่ไหม
ถูกต้อง ทุกซ้ำไม่พอทุกป้ายข้างบนด้วย
<laughs> เดินมาแล้วร้อนเจอลมพัดเย็นๆสบายมากเลยนะครับ สดชื่นจริงๆเลย มีแรงลุยต่อแล้ว มีนักวิ่งด้วยนะครับ วิ่งขึ้นเขา ตั้งแต่ที่เดินมา สามพัน เมตร จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เดินสบายที่สุดแล้ว แถมบรรยากาศก็ดีด้วยนะ มีต้นไผ่อยู่ ตลอดข้างทางเลย ร่มเงาสบายเย็น แดดมาขนาดไหนก็เย็นนะครับ ตรงนี้บันไดชันมากเลยนะ ต้องระวังเลยแหละ อ่าสดชื่นมากเลยจุดนี้ จุดนี้จะไม่พักนะ ผมว่า จะไปต่อเรื่อยๆ แบบว่าเดินขึ้นมา แล้วเห็นวิวแบบนี้มันก็ ทำให้มีแรงในการเดินขึ้นไปอยู่นะ ไม่รู้แรงยังไงนะ <laughs> แต่วิวสวยมากจริงๆซัมกกว่าแล้ว โอ้ มันมาก
พักผ่อนก็ได้ค่ะ
แดดประเทศไทยมันร้อนจริงๆเลยนะครับ ทำเป็นเก่ง อีกสามร้อยเมตรก็ถึงซัมกกโดนครับ จุดนี้คือซัมกกโดนนะครับ สวยจริงๆ เดี๋ยวจุดนี้ก็ขอพัก สักหน่อย สัก สี่ถึงห้านาทีพักกินน้ำ คอแห้งแล้วครับ น้องเก่งมากเลย หกขวบใช่ไหมครับ ครั้งที่เท่าไหร่ละครับ
ครั้งที่สอง
โอ้เก่ง
หนูหนูมาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้ว
โอ้โห เก่งมาก ตอนนี้ถึงซำแคร่แล้ว ข้างหน้าน่าจะชันด้วยนะ อีก พันสามร้อย เมตร ก็จะถึงลางแปแล้ว เดี๋ยวหาน้ำหาอะไรกินก่อนครับ จะเป็นจุดที่ชัน ที่สุด แล้วก็เดินทางลำบากที่สุดครับ พี่โรฮันนี่แบกถังแก๊สเป็นถังเลย เส้นไหนก็ชันเหมือนกันหมดเลยครับ โอ้
ไกลหรือยัง
อีกไกลเลยแหละ
ไกลตุยหรือยัง
ไม่ได้ใกล้เลย ตอนนี้เรามาถึงหลังแปแล้วนะครั
So amazing.
บ
Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay.
โอ้โหลมแรงมาก เรามาถึงหลังแปแล้ว
We've got another day to make mistakes and say sorry.
แดดแรงมากเลยนะครับ
There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.
สัมภาระที่ผมแบกมา หนัก แล้วก็เหนื่อย ถือถือว่าได้ประสบการณ์ที่ดี สนุกมากเลย บรรยากาศข้างบนมัน Amazing มากเลย มันดีต่อใจมาก ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึง วันนี้เราพิชิตเรียบร้อยแล้ว สนุกมากๆเลย ต้องมาลองกันนะครับ ขึ้นหลังแปแล้วก็เดินไปอีกสามกิโลครึ่งนะ ตอนแรกคิดว่าบนภูกระดึงจะร้อน แต่ขึ้นมาอากาศเย็นดีนะ ผมว่าเย็นสบายเลยแหละ ตอนนี้เราเดินมาถึงต้นสนเดียวดายแล้ว จุดนี้จะเป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะ เห็นคนมาแล้วก็ชอบถ่ายกันตรงนี้เนาะไหนอ๋อเข้าข้ามเพิ่งจะรู้ว่าการเดินเก้ากิโล เนี่ยมันเหนื่อยกับวิ่ง full อีกนะ <laughs> เนี่ยขนาดสามกิโลจากหลังแปไปจุดกลางเต็นท์นี่ ยังรู้สึกว่า <laughs> ทรมานใช้ได้เลย ตอนนี้เรามาติดต่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วครับ ตอนนี้มารับที่นอนกับผ้าห่มนะ ส่วนเต็นท์เราเอามาเอง รับกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว หิวแล้ว ผมก็ หาอะไรทานก่อนนะครับ อาหารบนภูกระดึงมื้อแรกนะครับ เดินขึ้นมาเหนื่อยๆ ได้กะเพราหมูกรอบไข่ดาว หอมๆ ส้มตำ รสชาติเป็นไง ไหนลองดิ
ยังไม่กิน กำลังจะกินให้ดูเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะ อืม อืม อื้อหือ
สุดยอดไหมเหนื่อยๆมาเนี่ย
แทบจะเป็นกะเพราหมูไข่หมูกรอบไข่ดาวที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาแล้ว
อร่อยจริง อร่อย อร่อยจริง อร่อยมาก อยากกินข้าวอร่อยต้องขึ้นมากินบนภูกระดึงนะ อร่อยจริง อันนี้รับประกันได้เลย เพื่อเป็นการประหยัดนะครับ เราต้องมาหยอดเหรียญซื้อน้ำข้างบน ห้าสิบบาทเนาะ แพงมาก อ้าว
อ้าว
ตายแล้ว หยอดไม่ได้
ปุ่มไม่พร้อม ปุ่มพร้อมไม่ขึ้นไฟนะคะอ้าว
อ้าว จบกันชีวิต
อืม วาสนากินน้ำแพงอีกแล้วเรา
<laughs> เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ หิวแล้ว ออกมาหาอะไรกิน เมนูที่คิดขึ้นมาได้อย่างเดียวคือ เนื้อย่าง นี่หมูกระทะภูกระดึง รสชาติเอ่อ นาฬิกาบอกว่าเราเสียพลังงานไป เอ่อ สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด แคล วันนี้เราจะเติมให้มันเยอะๆ เติมพลังงานแล้วก็นอนพักเอาแรงพรุ่งนี้ไปดู เอ่อ ดวงอาทิตย์ขึ้น กินเนื้อย่างอิ่มแล้วก็มาหาน้ำอุ่นๆ ให้มันคล่องคอหน่อยนะครับ อากาศหนาวมากเลยตอนนี้ ตีห้าแล้วนะครับ เรามาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะเดินทางไป เอ่อ ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เราต้องเดินไปกันเป็นกลุ่มนะครับ เพราะว่าสัตว์ป่าตอนกลางคืนก็ยังออกหากินอยู่หนาวไหม หนาวไหมจ๊ะ
กลับบ้านก็อากาศอย่างนี้แหละ
<laughs> อ๋อ ทางเดินกลับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว บรรยากาศดีนะ ตอนเดินมามันมืดอะมองอะไรไม่ค่อยเห็น อ่า วันนี้เราจะเริ่มจากตรงวังกวางนะครับ เราจะมาดูว่าเราใช้เวลาวันหนึ่งบนภูกระดึงเราจะเดินเที่ยวจุดไหนได้บ้างนะครับ อาจจะได้ไม่ทั่วถึงแต่จะลองดูว่าจะได้ที่ใดบ้าง จุดแรกที่จะไปนะครับ คือน้ำตกวังกวางนะครับ จากแผนที่เขาบอกว่าห่างจากนี้ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม เมตร แต่ผมว่าจริงๆน่าจะพันเมตรได้นะ ไป ไปกันต่อเลยดีกว่า มีร่องรอยของ ขี้ช้างด้วยครับ ช้างป่าของภูกระดึงดุมากเลยนะครับ ต้องระวัง มากๆเลย
แต่ช้างป่าเราต้องทำไงคะ
อ่าเจอช้างป่าต้องทำไงนะ ผมก็ บอกไม่ถูกเหมือนกัน เจอช้างป่าต้องทำ อ่าไหนพูดมาสิเจอช้างป่าต้องทำไง
วิ่งสิ
วิ่งเหรอเขาให้วิ่งตรงหรือวิ่งซิกแซกล่ะ
วิ่งตรงวิ่งหนีวิ่งให้สุดชีวิต
<laughs> แต่ความเร็วของช้างนี่สี่สิบกิโลห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะวิ่งจริงนี่ไม่ได้เลย
อ่า
หนีไม่ทันแน่ๆเลย
เทคนิคก็คือถ้าเกิดว่าแถวแถวนั้นเนี่ยมีเนินเนินต่ำเนินสูงเนี่ยให้เราอ่ะวิ่งลงที่ต่ำเพราะว่าช้างเนี่ยน้ำหนักตัวเยอะการที่ช้างจะวิ่งตามเราลงที่ต่ำเนี่ยมันจะไม่สามารถทำความเร็วได้มากเท่าไหร่เพราะมันต้องควบคุมน้ำหนักตัว
อ๋อ อืมโอเค
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด มาถึงน้ำตกวังกวางแล้วนะ ช่วงหน้าหนาวเดือนธันวาน้ำแห้งมากเลย หน้าหนาวน้ำจะแห้งนะถ้าอยากมาเห็นน้ำตกก็ต้องมาช่วงหน้าฝน เดี๋ยวเราไปน้ำตกเพนพบใหม่นะครับ ทางนู้นจะมีอะไรนะใบเมเปิล โอเค เดินขึ้นอีกแล้ว
ทำที่ไหน
เส้นทางก็จะโหดหน่อยนะครับ มีแต่เดินขึ้นอย่างเดียวเลย โอ้ยใครจะมาพิสูจน์รักแท้ก็มาที่นี้ได้เลยนะครับ มีหลายจุดเลยนะครับบนภูกระดึงที่สวยมากเลยจนต้องแวะถ่ายรูปแวะเก็บภาพบรรยากาศนะครับผมว่าบรรยากาศดีเลยอ่ะมองเห็นหุบเขาภูเขาต้นไม้ สวยจริงๆนะ
อ๋อนะ
โอ้นอนแค่นี้ก็กลัวนะ <laughs> ถึงแล้วครับ
น้ำตก
น้ำตก เปิดดูสคริปต์ก่อน ถึงแล้วครับน้ำตกเอ้ยเพนพบใหม่ อะไรแดงๆนั่น
โอ้
อ๋อต้นเมเปิลใช่ไหม
เฮียดอกเมเปิลล่าสุด
ว้าว <laughs> อุ้ยยังมีใบแดงๆอยู่
กลายเป็นดอก
น้ำน้อยนะครับแต่ว่าก็ยังไหลอยู่นะ ใบเมเปิลร่วงเต็มพื้นเลยครับ เส้นทางไปน้ำตกผลพบครับ สวยจริง ตัวน้ำตกผลพบเอ่อเป็นเหมือนขั้นบันไดเลยนะครับ เดี๋ยวขอนั่งพักดูความงามของน้ำตกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปต่อครับ อ่าจุดที่เราจะต้องไปเหลืออีกเยอะเลย <laughs> ต้องแวะเที่ยวที่ละ สี่ถึงห้า นาที เส้นทางนี้ชื้นนิดหน่อย ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ นกเยอะมากเลยนะ ผมอยากฟังเสียงนกออกจริงๆเลย เดินทางมาแล้วได้ยินเสียงธรรมชาตินี้ สบายใจ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็รู้สึกสนุกนะครับ เรามาถึงน้ำตกเพนพบแล้วนะครับ เวิ้งกว้างดีนะครับตรงนี้ จากน้ำตกเพนพบไปน้ำตกถ้ำใหญ่ ระยะทาง หนึ่งพัน เมตรครับ พื้นที่น้ำตกที่เราเดินอยู่นี้จะเป็นเขตป่าดงดิบนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆจนถึง น้ำตกถ้ำใหญ่ พอหลุดจากน้ำตกถ้ำใหญ่แล้ว เราก็จะถึงเขตป่าสนนะครับ อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ ได้ยินเสียงกบไหมครับ ตั้งแต่เดินมาต้นนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วเท่าที่ผมเห็นนะ ใหญ่จริงๆ ต้นอะไรเนาะ ทางขึ้นไปน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ ชันมากเป็นขั้นบันไดธรรมชาตินะครับก็คือรากไม้ ไปไปน้ำตกกัน ถึงน้ำตกถ้ำใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวขอนั่งพัก ชมความงามของธรรมชาติก่อน สวยจริงครับ ใบเมเปิลเต็มพื้นเลย เราขึ้นจากน้ำตกถ้ำใหญ่มาถึงข้างบนแล้วนะครับ เราจะไป ที่ไหนต่อดี
ตอนนี้บ่ายโมงนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย เพิ่งออกจากโซนน้ำตก เป็นทางแยกเนาะ ทางนี้เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกน้ำตกถ้ำเสือ แล้วก็พวกสระอโนดาต น้ำตกทานสวรรค์ แล้วก็ผาลมสักอีก แปดพัน เมตร ก็คือ แปด กิโล แต่ถ้าทางนี้ ก็จะไป
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร แล้วก็จะไปเป็นเอ่อ ถึงร้านอาหารเนี่ยน่าจะเป็นทางเลียบหน้าผาละ เลียบหน้าผาไปพวกผาเหยียบเมฆผาแดงผาลมสัก
อืม
ซึ่งผาลมสักก็แปด
อืม
แปดกิโลเหมือนกันไปทางนี้หรือทางนี้ก็จะเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าทางนี้จะมีอาหาร แล้วก็ทางเลียบหน้าผา
อืม
คุณจะไปทางไหน
สำหรับผมนะครับ ผมไปฝั่งนี้ดีกว่าหาของกินก่อน
เพราะว่ามีอาหาร จบข่าว
<laughs>
บ่ายโมงยังไม่กินอะไรเลยฮะ
ไปหาข้าวกินก่อน เป็นการเดินป่าที่สนุกมาก แล้วก็หิวข้าวมากๆ <laughs> มองเห็นภูเขาสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ตรงนี้จะมีร้านอาหารครับ เดี๋ยว สั่งข้าวกินก่อน อุ้ย มีของหวานด้วย เป็นไงบ้างครับรสชาติของหวาน
ตอนนี้อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเลย
กินบ่ของหวานน่ะ
กินครับ
เอาเลือกไป
<laughs> เหนื่อยๆมานี่อะไรก็อร่อยครับตา
แม่น
ของหวานบนภูกระดึงบอกเลยว่าอร่อยที่สุดในโลก อร่อยจริงๆสีดีกว่า
อืม
อืมคุณตา
นี่หยัง
รสชาติดีมากเลย
รสชาติแบบมันแซ่บบ่
อืมแซ่บอีหลี
เออแซ่บตัวเนาะ กูจะย่องกูย่องแล้ว
<laughs> อืม ตอนแรกว่าจะไปผาลมสักต่อนะครับ แต่ พอดี มีคนที่มาด้วย ไม่ไหว ถึงผาจำศีลแล้วนะครับ แดดตอนนี้แรงมากเลย แต่ว่าลมพัดเย็นดีครับ โอ้ มองมุมกว้างสวยมากเลยครับ มองไปสุดลูกหูลูกตา มีแต่ภูเขาเทือกเขา เต็มไปหมดเลยครับ ผมยืนมองตรงนี้จะเห็นผานกเขาอยู่ตรงนู้นด้วย ไกลลิบๆ สวยมาก เดี๋ยวไป ต่อผาหมากดูดีกว่าครับ สภาพตอนนี้ แอมบูเลนซ์ขึ้นมาไม่ได้ทำไงดี
ช่วยด้วย
<laughs> ผาจำศีล มีคนจำศีลอยู่แล้วครับตรงนี้ วันนี้ว่าจะ เดินเที่ยวผาให้ครบทุกผาแล้วครับ สุดท้ายได้แต่ โซนน้ำตก ผู้ติดตามเรา Accident ผมกลัวว่าจะเดินไม่ถึงวังกวางครับ เก็บผาแค่สามผาก็พอแล้วครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า รอบหน้าค่อยแก้ตัวใหม่ น่าจะเป็นผาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะ กลับ ที่พักแล้วครับ มีคนไม่ไหว สงสาร สนสองใบ ใบหนึ่งจะแตกเป็นสองเส้นนะครับ เวลาอยู่รวมกันบนต้น ตามกิ่งต่างๆ จะสวยมากเลย พอรองเท้ากับเท้าแล้ว แจ็คพอตมาลงที่ผมหมดเลย
อย่าจม
เท้าเปล่าเท่านั้นครับสองกิโล
อย่าจม อย่าจม
ลำบากผมต้องถอด รองเท้าให้สละให้ สองข้างทางนี่มีแต่ต้นสนที่โดนไฟไหม้เลยครับเสียดายเนาะ ถ้าเกิดว่าไฟไม่ไหม้นี่คงจะเขียวสวยเลย แค่คิดว่า เราจะต้องเดินผ่านเส้นนี้ตอนกลางคืน ก็แอบน่ากลัวอยู่นะครับคงจะหลอนน่าดูเลยเวลาเดินผ่านเส้นนี้ สนุกไหมครับ
สนุกที่สุด ไม่เคยเที่ยวที่ไหนสนุกขนาดนี้มาก่อน โอ้โห ถ้ามาซ้ำให้มาซ้ำอีกรอบหนึ่งนี่รับปากเลยว่าไม่มาแน่นอน
โกหก
ไม่มาแล้ว
ไม่เชื่อหรอกว่าสนุกเห็นบ่นตลอดทางเลย
ใช่บอกเลยว่าสนุกที่สุดในโลกเลย
บ่นตลอดทางเลยแล้วก็บอกว่าสนุกแม่
สนุกที่สุดในโลกเลย ดูหน้า ไม่เชื่อดูหน้าดิ
เดินเที่ยววันนี้ก็คงพอแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะลง ไปข้างล่างอีก วันที่สามบนภูกระดึงนะครับเรากำลังจะเดินทางลง อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบสอง องศา อาจจะไม่ใช่สถานที่ที่สวยที่สุดนะครับ แต่บรรยากาศที่นี่ก็อาจจะหาจากที่อื่นไม่ได้เช่นกัน เสน่ห์ของภูกระดึงผมมองว่าเป็นการเดินทาง ไม่ว่าจะเดินทางขึ้นเดินทางลงหรือว่าเดินทาง ชมธรรมชาติต่างๆลองมาเที่ยวสักครั้งหนึ่งแล้วจะติดใจนะครับ อยากมาอีกแน่นอน หรือไม่อาจจะมีความคิด ที่ไม่อยากมาอีกแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องมาลองสักครั้งนะ แต่เชื่อไหมครับหลายคนที่บอกว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีก แต่สุดท้ายก็กลับมาที่นี่อีกครั้ง เดินลงจากหลังแปลงก่อนนะครับ ลงมาถึงซำแฮกแล้วนะครับ อากาศร้อนมากเลย พักกินแตงโมอยู่ซำแฮกนะครับ กว่าจะได้กิน สแกนจ่ายไม่ได้สักทีครับ คนเยอะมาก กินเสร็จก็จะลงแล้วนะครับ อีก หนึ่งพัน เมตร ลงจากซำแฮกแล้วครับ ใกล้จะถึงข้างล่างแล้ว ประสบการณ์ที่ได้มาภูกระดึงวันนี้สนุกมากเลยครับ คราวหน้าเดี๋ยวจะมาใหม่ จะต้องมีครั้งที่สองแน่นอนครับผม ภูกระดึงสามวันสองคืน เสร็จไปแล้วนะครับ สนุกมากเลย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ ภูกระดึงผมจะต้องกลับมาซ้ำอีกรอบแน่นอน เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ